เฮ้ย ครับ วันนี้เราก็ได้มาที่จังหวัดกระบี่นะครับตอนนี้เรามาดู อะไรแปลกๆในตลาดถนนคนเดินฮะนี่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่แปลกฮะอันนี้ไฮเนเก้น ของแปลกอยู่นี่ฮะ ไม่รู้ว่าเราจะเขียน เอาตรงไหนดีครับ
หัวนม
หัวนมเลยเหรอครับ อันนี้อ่านว่า JOBMANJU นะฮะวันนี้ได้มาเยือนกระบี่นะครับถนนคนเดินฮะเอออย่าจะสองว่าครับเดี๋ยวหัวนมละลายนะฮะสุดยอดเลยฮะวันนี้ เออยิ้มยิ้มตังค์ด้วยอ่ะยิ้มตังค์ด้วยโอ้โหอะไรเนี่ย ฮะ เราต้องหาตังค์กันฮะ เออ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 แบงค์แบงค์ย่อยแบงค์ย่อยไม่มีฮะมีมีมีแลกไหมฮะมีแลกไหม อ๋อรู้แล้วรู้แล้วคัดก่อนคัดคัดก่อนคัดก่อน